สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศักดิเดชนนท์ใหญ่ครับ อยู่ชั้นป สามทับสามครับ เลขที่สิบ อาหารที่ผมชอบคือสเต็กครับ สเต็กหมูพริกไทยดำ เป็นอาหารที่มีสารอาหารครบ ห้า หมู่ มีทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน วิตามิน ไขมันเกลือแร่ โปรตีนนั้นได้จากเนื้อหมู คาร์โบไฮเดรตได้จากแป้งขนมปังหรือมันฝรั่งทอด วิตามินได้จากมะเขือเทศที่อยู่ในสลัดผัก ไขมันได้จากไขมันสัตว์และน้ำมันพืช และเกลือแร่ได้จากผักต่างๆ จะเห็นได้ว่าสเต็กหนึ่งจานสามารถให้สารอาหารมากมาย และล้วนมีคุณประโยชน์ทั้งสิ้น